ครับก็คลิปที่สามนะครับก็จะเป็นนะครับพาไปรู้จักเกี่ยวกับด้านในของตัว WordPress นะครับนิดหนึ่งแล้วก็เข้ามาที่รหัสล็อกอินที่ผมให้ไปนะครับอยู่ในไฟล์งานนะพอล็อกอินเข้ามาปุ๊บเราก็กรอกชื่อผู้ใช้กับตัว password นะครับ นะครับจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบ แป๊บนึง ผิด โอเคครับและนี่คือหน้าตาด้านในของระบบ ปฏิบัติการ WordPress นะครับใช้งานง่ายมากครับหน้าตาเนี่ย เหมือนกับตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเว็บบล็อกต่างๆนะครับ นะมีเมนูที่น่าสนใจหลายๆเมนูเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกนะฮะเอามาวางที่ตรงนี้นะครับ ลองคลิกที่เยี่ยมชมเว็บไซต์หนึ่งทีนะครับนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ของเราที่ระบบติดตั้งมาให้เลยนะฮะ ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ มีชื่อเรื่องนะครับมีตัว tag line นะครับตรงนี้ที่เห็นเนี่ยที่เขียนว่าสวัสดีชาวโลกตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องนะครับ เป็นโพสต์นั่นเองแล้วก็ด้านขวาก็จะมีใส่หน้าด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงด้านด้านขวานี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหมวดหมู่ต่างๆนะฮะ พวกนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งนะครับทำให้มันดูสวยงามเนี่ยได้เยอะกว่านี้เยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้คือแค่เรารู้จักทำความคุ้นเคยก่อนนะฮะ กลับมาที่เดิมนะครับเราจะไปหน้าควบคุมนะครับเอาเมาส์มาวางที่ชื่อเราด้านมุมซ้ายบนนะครับ คลิกที่หน้าควบคุม นี่ก็คือหน้าตาด้านในนะครับ จริงๆนะเรื่องนี้ถ้าเรียนกันต้องเป็นเป็นหลายวันนะครับเพราะว่า มันจะมีการเรียนรู้ทั้งพื้นฐานนะครับระดับกลางแล้วก็ระดับสูง แต่วันนี้เนี่ยคือเราเอาง่ายๆเลยนะครับ สามเรื่องใหญ่ๆที่เราจะต้องรู้นะครับก็จะมีหนึ่ง หมวดเรื่องนะครับหมวดเรื่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตคล้ายๆบทความนั่นเองนะตรงนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะจะช่วยให้เว็บไซต์นั้นเนี่ยมีความหลากหลายมากกว่า เว็บธรรมดาทั่วไปนะครับหมวดหน้า หน้าก็คือเพจเพจก็คือ เหมือนกับหัวข้อนะครับเหมือนเช่นหน้าแรกนะครับประวัติผู้บริหารบทความวิชาการติดต่อร้องเรียนติดต่อเรา นะครับแผนภูมิองค์กรเนี่ยเป็นหน้าหน้าต่างๆนะครับก็คือจะมาสร้างกันที่หมวดนี้นั่นเองนะฮะ หมวดที่สามนะครับที่สำคัญคือรูปแบบบล็อกรูปแบบบล็อกคืออะไรก็คือหน้าตาของเว็บนั่นเอง จากที่เมื่อกี้เนี่ยเราดูไปนะครับ หน้าตาของเว็บเรามันก็จะมีหน้าตาแบบอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าเรามาที่รูปแบบเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกรูปแบบใหม่ๆหรือหน้าตาใหม่ๆได้เนี่ยครับที่ระบบให้มาก็จะมี พร้อมอยู่แล้วเนี่ยสามตัวนะครับตัวนี้คือตัวที่เราติดตั้งอยู่ณปัจจุบันนะที่ถ้าเกิดเราแบบไม่ชอบตัวนี้เราอาจจะแบบไปเพิ่มธีมใหม่นะครับ แล้วก็ไปเลือกแต่ธีมมากมายที่มีเป็นแบบเป็นพันๆหมื่นๆธีมเลยนะครับ สวยๆเนี่ยเอามาใช้งานก็ได้นะครับเราก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้เช่นพิเศษยอดนิยม นะครับ แล้วก็เลือกมาได้หรือว่าแบบล่าสุดนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างธีมที่สวยพวกนี้นะฮะเนี่ยพวกนี้เราสามารถเลือกมาติดตั้ง เป็นเว็บของเราได้หมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่เบื้องต้นนะฮะ ต่อไปอีกหมวดหนึ่งที่สำคัญก็คือ plugin นะครับ plugin ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เพิ่มความเทพให้กับตัวเว็บไซต์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำให้มัน ติดอันดับได้โดยง่ายในการใช้ plugin เอส อี โอ นะครับ หรือว่าทำให้มันมีลูกเล่นต่างๆนะครับ มีฉากเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ มีระบบ navigation นะครับ มีระบบการค้นหาที่ดีเยี่ยม แล้วก็ มันแล้วแต่เราจะนึกสรรหา คือตั้งแต่เราจะหามาเพิ่มนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่านักพัฒนาระบบเนี่ย พวกคนทำเว็บก็จะชอบมาเล่นกันมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะมี สี่ ตัวหลักๆนะครับ สามสี่ ตัวหลักๆ ก็จะมีอ่ะเรื่องอันนี้นะครับ สำหรับใช้ในการเขียนบทความเขียนหน้าเว็บต่างๆ ต่อมาก็คือหน้าหน้าก็คือหัวเรื่องหัว หัวหน้าต่างๆนะครับ เมนูหัวหน้าต่างๆที่เป็น navigation รูปแบบบล็อกก็คือธีมเว็บสวยๆนะครับ แล้วก็ปลั๊กอินที่เราจะใช้งานกันมากที่สุด แบบนี้นะครับ ก็ทำความรู้จักคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าแดชบอร์ดในส่วนของ WordPress ของแต่ละคนนะครับ